นะ โอ้โหหมดเลย โอ้โห เอาหมดละ แซ่บๆ <laughs> ไงอร่อยป่ะ มาจ๋อ สบายตัวอันนี้ นะมี ผลไม้มาให้ อ่ะกินกล้วยต่อแซ่บๆนะกินกล้วยต่อแล้วโยม อมโอ้ยลูกหนึ่งนี่ยัดแป๊บเดียวหมดเลยนะ ก็ กระเพื่อมยันไข่ เอาแต่ทีเอาหยิบลูกต่อไปมากัดนะ <laughs> นี่ไม่ได้มันกินกล้วยเก่งอ่ะหนูกินกล้วยเก่งเปล่า <laughs> นะกินกล้วยต่อแล้วคนเดียว แซ่บๆแต่ประธานจอวันนี้วันพระไม่ลงศาลาคนเดียว ไม่ลงศาลานะนั่งรออยู่ข้างหน้าเลย นะ หมดไปลูกแต่ละลูกนี่ยัดแป๊บเดียว มัดแป๊บเดียว แซ่บๆ <laughs> อาจารย์ <laughs> เห็นหมาโยม เห็นหมามา ขยับหนีเลย มากินอร่อยๆคนเดียว วันนี้วันพระวันธรรมสวนะ กินกล้วย ไม่เห็นกินแตงโมว่ะฮะ กินแต่กล้วยเว้ย กล้วยลูกต่อไป กินเก่งคนเดียวนะกินเก่งมาก นะคุณพ่อจอเรา คันคันคัน น้ำก็ไม่อาบมันไม่คันได้ไง <laughs> เดี๋ยวนั่งดู โยมก็นั่งดูไกลๆเอานะ โยมกลัวจ๋อกัด อ้ำว่าเฮ้ย แซ่บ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 โอ้ย เฮ้ย นะ โอ้โหยัดยัด ยัดแบบ กลัวคนอื่นชิงได้ไง ฮะ ไปแล้ว อ่ะ หิบแล้ว <laughs> ให้จ๋อให้จ๋อกินอะไรต่อ อิ่มละ อิ่มแล้วคันนี้ <laughs> นั่งเต็มกระพุ้งแก้มเลยโยมเต็มกระพุ้งแก้มเลย ไปจ๋อ สวัสดีวันพระ นะ กินอะไรต่อ กินใบไม้ นะ <laughs> ไปต่อละ ก็จะไปหลังกุฏิโยมชอบไปทางนู้น ทางฝั่งสระหลังกุฏิไปทางนู้น